โกบอยแซวแซวนิกกี้ไปอังกฤษแป๊บเดียวผมมีสาวใหม่แล้วครับเฉลยสุดพีค
กี้เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
แบบแข็งเพื่อนซีคอบอลคอช้างคอบอลคอเดียวกัน
ถ่ายวิดีโออย่างเดียวพี่ ปั๊ม โอเค อยู่กับนิกกี้ครับ
นายน้อยเมื่อเพื่อนซีอย่างมาริโออยากตีกอล์ฟ
อยากตีกอล์ฟครับ ฝากด้วยครับ
ฝากพี่เอ็กซ์ด้วยพี่เอ็กซ์ด้วยลูกพี่ผม
พี่เอ็กซ์ด้วยครับ
จัดให้หน่อยพี่เอ็กซ์พี่ทีครับ
ชิวๆไปทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ดสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
กลายเป็นรูปหมูแล้ว
โอ้โหนี่ฮะ
โกบอยพาชมของที่ระลึกมีอะไรบ้างนะ
ที่กับ TaylorMade ฮะแล้วก็ถุงมือ TaylorMade ด้วย โอ้โหครบเวอร์
ถุงกอล์ฟ TaylorMade เฮ้ยเท่ว่ะโกนี้
นี่
ที่แบบครับมีถุง TaylorMade
มีลูกกอล์ฟ TaylorMade ด้วย
X Man U
ปิดท้ายด้วยคลิปซ้อบอกขอพักให้หายดีก่อนเดี๋ยวกลับมาซ่านะ